อ่ะตื่นนอนก็ จะไปจ่าย หาซื้อกับข้าวร้านแม่นะวันนี้เนาะ บรรยากาศเป็นฝนจะตกเลยครับวันนี้ครับ บรรยากาศครึ้มๆครับวันนี้ครับ จะไปซื้อ กับข้าวร้านแม่ครับวันนี้ ดูบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้ก็ กระท่อมหลังน้อยไว้นั่ง ฟังเพลงหรือร้องเพลง ทานข้าวตรงนี้แหละครับผม อ่ะไปเราไปกัน ก็มาถึงร้าน ร้านแม่แล้วครับตอนนี้ มาก็มาล้างเจลสักหน่อยเนาะนี่มีเจลอยู่ครับ เข้าร้านก็ต้องล้างเจล ล้างเจล
คิดอยู่
อ่านี่นะครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
เออ
เอ่อ
พระรักษาลูก
อ่าวันนี้ลูกมาจ่ายอาจจะซื้อของนะครับวันนี้ มาซื้อของแล้วก็ ซื้อแล้วก็ที่เหลือก็ให้แม่ไปเลยครับ วันนี้จะมาเอานม นมกล่องหนึ่งครับผม เอานมนมกล่องหนึ่ง
มาทูอหย่างบ่มีแม่ก็เลยไป
ไปไหนตลาดนี่
อืม ตลาดก็มาสวนทั่วอยู่กับกู
ซอส ซอส เนี่ยแม่คนนี้แหละครับแม่คนนี้ก็มีแต่ให้ครับเนี่ย <laughs> ลงคลิป เอาแม่ครับ อันนี้ไม่ต้องทอนครับแม่ห้าร้อยไม่ต้องทอนครับผม ก็ สวัสดีคุณแม่นะวันแม่นะครับขอแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
เออ เออลูกเอ้ย
ครับผม
ได้มีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีลูกเอ้ย
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ